ไง YouTube สวัสดีมารีวิว Channel
ไง YouTube สวัสดีมารีวิว Channel
ครับผมช่วงนี้ตอนสามทุ่มตื่นที่สามพี่ต้องนะครับผม
ครับผมช่วงนี้ก็เลี้ยงลูกวนไปครับพี่แฮมเองครับผม
พี่แฮมครับครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับ
พับกบ
เออแกะไม่เลยนะ
<laughs> แกะเลยอ่ะทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้ว
ได้แคมปัสดาบพิฆาตอสูร เอ
นี่นะ
อซื้อมาทำไมเยอะแยะ ไม่รู้ว่าจะได้ครบหรือเปล่านะหนึ่งร้อยแบบมันแกะจากซองยากมากนะมันแกะมาจากนี้ดีกว่าอ่ะตัวแรกอะไรโป๊ะ
เออ และ ฟึบ
โอ้ ได้ได้ได้
ที่หัวหมู
โอ้ตัวแรกตัวแรกของพี่ต้องโอเคครับเออสมหวังแล้วนอกนั้นช่างหัวมัน
อ๋อ
ตอนนั้นตอนนี้ก็ไม่หวังอะไรครับผมไม่ครบหรอกเออนะทางพี่ต้องอ่ะได้แล้วทางคุณมึงได้ยัง
ที่อยากได้นะมีเนซึโกะกับทันจิโร่นะครับ
อ่าปึ๊บ
ไอ้เป็นต้องจับได้ป่ะ
เฮ้ยรอบนี้ดวงมันอยู่ที่ผมเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยแต่มันมีท่าอื่นอีกเราเราดูก่อนเผื่อกูได้นะหนึ่งสองสาม
อ่ะได้ ใช่
ซ้
มาถึงกูก็ซ้ำแล้วอ่ะ
อะไรอ๋ออิโนสุเกะ
อินุสุเกะ
นะฮะได้อะไรต่อไปพี่ต้องแล้วครับผมมาสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ไปอยู่กับเนซึโกะเหมือนเดิมนะฮะ
ไม่ซ้ำอ่ะอะไรวะโอ้โห จินยูนะครับ
เปิดมาเห็นเลยโอ้โหภาคสองอ่ะเออเออนั่นแหละจำชื่อไม่ได้อ่ะเออเออคิว
เออจำไม่ได้เหมือนกัน มันมีชื่ออยู่มันมีชื่ออยู่
คิวทาโร่คิวทาโร่เออเออ
สามสองหนึ่ง ไม่ซ้ำด้วย
เอ้ยเราได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร
โอ้ยโอ้โหตัวอะไรวะ
เอ้ยดาคิดาคิเอ๋ตัวร้ายตัวร้ายตัวร้ายน้องเนี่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 ยอ้าวได้อ๋อ
ไอ
ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำอ๋ออ๋อ
คนละแอคคนละแอค
เออคนแรกคนแรกเอ้ยบอกว่าชิโนบุจะมีแอคอื่นโอเคปึ๊บโป๊ะมาปุ๊บซ้ำรัวๆเลย
สามสองหนึ่งชึบ
ไม่ซ้
ชึบชิโนบุแต่คนละแอคนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อินโนสเกะ
ชิชิ ชิ สามสองหนึ่ง ตอนนี้ได้มาแปดแบบแล้วขอสักประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามอ่ะโอเคโอเคถือว่าไม่แย่เออ
ำไม่ซ้
สาม
อ้าวโอบาไนโอบาไน
สามสองหนึ่งชึบ
ตัวตัวตัวไหน
โอ้โห
อ้าวอ้าวได้ได้แล้วนี่ ได้แล้วนี่โคนู
ำอ้าวเหรอ
คนภาค
ก็
แล้วไอ้น้องไม้ไผ่ไม่ใช่เหรอ
น้องสาวครับคุณ
พระเอกคือ
ทาจิโร่
เออ
เออ โอ้โอ้โอ้
อู้
โอ้
อู้เอาอีกแล้วทำไมอยู่กับมึง
เฮ้ยวันนี้พี่แฮมไม่มีดวง
สามสองหนึ่งชึบ
ซ้
สิบแบบแล้วเอ้ยโอเคอยู่นะโอเคอยู่
สามสองหนึ่ง
โอ้
มาปล่อยอย่างว่าอินโนสุเกะ
เอ่ อหญิงหรือชายผมถามหญิงก่อนหญิงปุ๊บ อ๋อ อ๋อเอกแล้ว
สามสองหนึ่ง
ไม่
อินโนสุเกะนั่นไง น่าจะมีสี่แอค
เฮ้ยอินโนสเกะมารัวๆอีกสองคนไม่มาเลยสามสองหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่
ตัวตัวไหนตัวไหนตัวไหนผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงมีในนี้ไหมมีในนี้ไหม
ผู้หญิง ไม่มี
ไม่มีปุ๊บ ไม่ใช่ผู้หญิง
ผู้ชายผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้หญิง
ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้หญิงไอ้นี่
อ้าวเหรอ
ไอ้นี่
อ้าวทำไมเป็นผู้หญิงล่ะ
มาแต่งตัว
แล้วเมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่าใส่ชุดกิโมโน
มันมาแต่งตัวเป็นผู้หญิง อ่ะอันนี้ขอชมอันนี้โอเคนะอ่ะ
ถือว่าพัฒนา
เฮ้ยไม่
ไหนตัวไหนมีในนี้ไหม
ผมสีเหลือง
ผมสีเหลือง
ปลายแดง
น่าน่าจะผู้หญิง
ผู้ชายผู้ชาย สามสองหนึ่ง
ซ้ำ
มาหากูบ่อยอย่างวะ สามสองหนึ่ง
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำผมทอง
มีในนี้ไหม
ฟันแหลมแหลม
ดูเลยมาอ่า
เอาปีศาจ
อ่าไอไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละกิวทาโร่ซึ่ง เบนนี่ เบนนี่
เหรอ
เออ
นี่ค่ะ
เออไอ้เหี้ยจำเป็นชื่อนักพากย์อะไรสัก ดูดิ
มึงแม่งจำตัวละครได้สัตว์
ดึงไม่ออก
ไม่ซ้ำจ้า
ตัวไหนฮะ
ผู้ชายจ้าเมื่อกี้เลยจ้า
อ่าเอออ๋อไม่ใช่คนละตัวอันนี้เสาหลักลม
สามสองหนึ่ง
ไม่ซ้ำตัวเอก
ตัวเอง
เอ้ยได้สักที
เอ้ย
นี่มึงแต่งตัวเป็นสาวอยู่ภาคสองมันปลอมตัวไปในย่านเกชาไงสามสองหนึ่ง
ไม่ซ้ำตัวเอก
ตัวเองอ่ะ
ตัวเอกหลัก
อ่า
เนเนซึโกะเนซึโกะ
หนอ
สามสองหนึ่ง
เอ้ยปีศาจผู้หญิง
ไอ้ปีศาจผู้หญิง
สรุปไอ้เซนนิสึยังไม่โผล่มาที่
สามสองหนึ่งอุ้ย
อ่ะตอนนั้นนั่นแหละคนเดิมแหละคนเดิมแหละเฮ้ยเอาเรื่องนะรีวิวดีมากอะสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
รีวิวละ
ไม่ซ้
ผู้ชายผมขาวดาบ
ไอ้หน้ากากวะหัวชี้ชี้วะ
ไอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอตัวหน้าหน้าดูดูหน้าดูดู
อ่าสามสองหนึ่ง
เออ
อ่าใช่ อ่า สามสองหนึ่ง
ำซ้
ถือว่าเดี๋ยวนะฮะสองสี่หก
<laughs> มาหากูยังไม่หมูเนี่ย
เอ็ดแล้วเฮ้ยจากห้าสิบกว่าใช้ได้ใช้ได้
อ๋อ
ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่
จะมีอันนี้ไหม
เป็นปีศาจ
ปีศาจปึ๊บอ่ะตัวดีครับ
ฮะ
เก่งเก่ง
อ่าตัวดีตัวดีสามสองหนึ่ง <laughs> นี่รู้สึกเกตชัวร์เลย
นั่นไง
สองสุดท้ายสองสุดท้าย
อ่าเอาสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสูตร
สามสองหนึ่ง
ของแรเนี่ย
ไม่ซ้ำผมดำตาบอด
ผม นักบุญนักบุญนักบุญอ่าใช่
ตัวหัวหน้าตัว เอ อโอเคสามสองหนึ่ง
ซ้ำ
นะนะคิริโตะมาคนเดียวนะ
กูไม่ได้เนซึโกะเลย
นะคุณหมูเออกูได้ตลอดเลย
ครับอี
สามสองหนึ่ง
ไม่ซ้ำผู้หญิงไม่มีหน้าหมา
อ่าเมียนี่เมียนี่
อะไร
เมียนี่เมียนี่เออ
สามสองหนึ่ง
ซ้ำเหมือนของพี่ต้องเลย
โอเควันนี้กันเออเฮ้ยคิริโตะออกมาเดียวจริงเนี่ยกลายเป็นแรเลยเนี่ยฮะผมก็เป็นคนจับได้ เอ้ยอย่างน้อยมันก็ทำให้ผมมีความสุขในการเปิดมากขึ้นนะ
กูไม่ได้เนซึโกะเลย
ตัวเอกไม่ซ้ำ
ไม่ฟังอ่าโอเค
ทันจิโร่
อ่าเอ้ยฉากเท่
อ่าคนแรกคนแรกสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
พระเอกเหมือนกันฉากไม่ซ้ำแอคใหม่
ทันจิโร่ เออ
สิบหกแล้วเอ้ยไม่ได้
ถือว่าเกินครึ่ง
เออเออเออ
เกินครึ่งที่เรามี
เออเออใช่เกินครึ่งที่เรามี
ดีกว่า เยอะ
ซื้อเป็นร้อยห่อได้ไม่ถึงสิบสองมึงจะบ้า
สามสองหนึ่งชึบ
ซ้
คนที่ เพื่อนมึงอยู่ไหนอะ สามสอง
หนึ่ง
ำไม่ซ้ำ
เฮ้ย
หัวขาว
หัวขาว
ตาข้างหนึ่งเป็นเหมือน
นี่นี่นี่ อันนี้อันนี้อันนี้
ไหนอ๋อเด่นเด่น
เจนเจนเจนอีกล่างหนึ่งอีกล่างหนึ่ง
อ๋อสามสองหนึ่ง
ซ้ำตาบอดนักบุญ
เฮ้ยอ่ะอย่างน้อยกูทำตัวอื่นบ้างนอกจากหมู
ใช่แต่มึงไม่ได้เนซึโกะไง
ครับ
มึงได้ขิง
ใบนี้ขอเป็นเนซึโกะแล้วกัน
แอกไม่ซ้ำ
เอาตัวซ้ำอ่า
ใช่ผู้ชาย
อ้าวขอรับไฟมาแล้วสามสองแป๊บ
เออเสาหลัก
ซ้ำตัวหลัก
สามสองหนึ่ง
แล้วอีกคนอยู่ไหน
ซ้ำ
เอาละอันนี้มี มาเราดูกันเลยอันนี้คือที่พี่ต้องซื้อมาก่อนหน้านี้นะฮะเราไปกินขนมไปแล้วอ่ะพี่ต้องกันได้โป๊ะ
เออเออ
ไม่ซ้ำ
เฮ้ยตัวร้าย
เฮ้ยตัวอะไร
เจนนี่
สาม
นี่
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยไม่ซ้ำเพนเกนเหรอ
อ่าตัวเมื่อกี้
โอ้
หล่อ หล่อเมียสามสามสองหนึ่ง
อืมเพนเพนเกน
สามสองหนึ่ง
อ้ายน้องหัวชมพู
เอ้ยหุ่นว่ะ
ปลายผมเขียว
อ๋ออ๋อ
อ่าใช่ผมใหญ่
สามสองหนึ่งชึบ
อ่าเย่เย่เย่เฮ้ยได้แล้วไม่เร็วไม่เร็ว
อ่า มิสุริ
นี่จะอาให้ไปอยู่กับพวงเขา
ไม่ซ้ำผมดำสั้นน่าจะเป็นผู้ชายใส่เสื้อลายขวางขาวดำ
ขวางขาวดำ
งูเปล่างูเปล่าหัวมิสุริเปล่า
อ่ะใช่คอมีงู
อ่ะถูกต้องเลยอ่ะถูกต้องเลย
สามสองหนึ่ง
ซ้ำใบที่ต้อง
เมื่อกี้
ใบแรกเลย
เอาไปแล้ว
โอ้โหชินบุก
โอ้
ไม่ซ้ำน่าจะเป็นปีศาจ
ปีศาจ
ผมแดงด้วย
ผมแดง
แดง
ใส่เสื้อกั๊ก
อ๋อ
ใช่ไหม
เสื้อกั๊กปะ
เออ ใช่อายาโตะ
สามสองหนึ่ง
ไม่ซ้ำผู้หญิง
ไม่ซ้ำผู้หญิง
ไม่มีหน้ามา
ไม่มีหน้าม้าสามสองหนึ่ง
นี่ แม่ทันจิโร่
ไม่ทันจิโร่
มามาสุดท้ายด้วยกันพร้อมกันพร้อมกันอ่า
สามสองหนึ่ง
มาซ้ำอ่ะดูนี้แล้วกัน
ต้องซ้ำน้องหัวชมพู
อ้าวเราจับได้มิสุริจบท้ายอ่ะเอ้ยไอ้ไฟสวย
เอ็นเกน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดคาดเราเคยทำคลิปหนึ่งใช่ในระหว่างซื้อยกกล่องมันได้ไม่ถึงยี่สิบห้าแบบวันนี้รายการจะแบบว่ารีวิวแบบไม่มีอารมณ์
ไม่หวังอะไรเออเออ
แต่กลับได้ดีกว่าที่คิดอ่ะทุกคนครับผมที่ไม่ต้องซื้อบอกกันนะอ่ะมาจากล็อตเดียวกันมาจากที่เดียวกันห้างเดียวกันอ่าซื้อมาทีเดียวเลยปุ๊บก็โอเคนะสี่สิบแปดซอง
อืม อืม
ถือไม่ได้มาขนาดนี้สามสี่เกินครึ่ง
เกินครึ่ง
โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ถึงจะไม่ได้เหมือนกับสมัยของ จี โอ
ใช่
แต่ก็รูปสวยค่อนข้างสีสด อ่า เหมาะสำหรับสะสมการ์ดใครที่ชอบสะสมแต่ว่าอันนี้มีแค่เป่ายิ้งฉุบอย่างเดียวจริงเท่านั้นเองนอกนั้นไม่ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่าจบเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่แบบว่ามีเปิดเหมือนกันนะฮะก็ลองมาพูดคุยกันบ้างนะครับว่าได้อะไรอ่ะพี่ต้องอยากได้แค่ชิโนบุแค่นั้นแหละอ่ะใครมีแบบชิโนบุครบบอกมาได้ว่าชิโนบุมีทั้งหมดกี่แบบลองเข้ามาอวดเข้ามาขิงพี่ต้องดูนะครับผมก็
ใช่ครับ เข้ามาขิงพี่ต้องครับผม
จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนี้ให้คนได้เห็นนะครับผมได้รู้ว่าอาร์ตเป็นยังไง
สำหรับคนที่ชอบดาบพิฆาตอสูร
ใช่แล้วก็อาจจะเออตัดสินใจซื้อแบบว่ากลัวจะซ้ำไหมลองดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจนะครับผมอ่า
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบการรีวิวของพวกเรานะครับผมมารีวิวนะครับผมก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
ข้างๆนี้นะครับผมไม่ใช่สิไลค์ไอ้สัตว์ กด subscribe กด
<laughs>
subscribe นะครับผมข้างล่างนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ข้างๆมีปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปใหม่ๆนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมและนอกจากช่องทาง
ครับผม อ่า ครับ
YouTube
ก็ยังมีช่างแบล็ก
ข้าง เอามาเอามาวัดน้ำหนัก
ก็ยังมีช่องทางโซเชียลให้ติดตามกัน
ครับผม
Facebook กับ Instagram ครับผมก็อย่าลืมติดตามกัน search ได้เลยมารีวิว
ครับผม อ่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่าก็ข่าวสารอะไรต่างๆนะครับเราก็จะแชร์ไว้นะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไร
ใช่ครับ รอติดตามชมกันนะครับ
ครับผมสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะฮะอ่า
บ๊ายบาย เสียใจที่เนซึโกะไม่มา